ฆะเฏสิ ฆะเฏสิ กึงการณัง ฆะเฏสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ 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 ฆะเฏสิ ฆะเฏสิ กึงการณัง ฆะเฏสิ อหังปิตัง ชานามิ ชานามิ